กราบสามครั้ง อ่าเดี๋ยวว่าตามนะ เอสหังพันเต
เอสหังพันเต
สุจิระ
สุเจระ
ปารินิพุตตัมเป
ปฏิพันเต
ตังภควันตัง
ตังก้อนตัง
สระนังคัจฉามิ สระนัง คัจฉามิ ธัมมันจะ
มันจะ
ภิกขุสังคัญจะ ละพยาหัง
พยหัง
พันเต
พันเต
ตัสสะภควะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ธัมมวินเย ปัปพชัง ทุติยัมปะหัง พันเต สุจิระ
เจระ
ปารินิพุตัมปิตัง
อันนี้เป็นนังนะ
ภควันตัง สารนังคัจฉามิ ธัมมันจะ ภิกขุสังคัญจะ
ภิกษุสังฆจะ
ละพยาหังพันเต ตัสสะภควะโต
นะ
ธัมมวินเย
ธัมมาวิ
ปัปพชัง
ปะชัง
ตติยัมปะหังพันเต
อติยา
สุจิระ ปารินิพุตัมปิ ตังภควันตัง
ตังภะคะวันตัง
สารนังคัจฉามิ
สารนังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมันจะ
ภิกขุสังคัญจะ
ภิกษุสังฆจะ
ละพยาหังพันเต
นะภาคยังพันเต
ตัสสะภควะโต ธัมมวินเย
ธัมมะวิเย
ปัปพชัง
ปะปะชัง
อหังพันเต
อหังพันเต
ปัปพชัง
ปะปะชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
สาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
ขเหตวา
มเหตวา
ปัปพาเชตมัง
ปัสสาเจต
พันเต
พันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
ปัตตายะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
ปัปพชัง
ปะปะชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
สาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
ขเหตวา
มเหตวา
ปัปพาเชตมัง
ปัฏฐาเจต
พันเต
พันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
ปาทายะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อหังพันเต
พันเต
ปัปพชัง
ปะปะชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
ขเหตวา
มเหตวา
ปัปพาเชตมัง
ปัปพาเจตมัง
พันเต
พันเต
อนุกัมปัง อุปาทายะ กราบสามครั้งก่อน เดี๋ยวว่าตามนะอหังพันเต
อหังพันเต
สารณสีลัง
สารณสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
สารณสีลัง
สารณ
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
สารณสีลัง
สารณสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อาว่านโมสามจบ
ดังๆพร้อมก่อนพร้อมก่อนนะโมตัสสะพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสะ
ว่าตาม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ให้ให้เรา ตั้งสติให้ดีก่อน ตั้งสติให้ดีก่อน ตั้งใจตั้งใจทั้งหมดทั้ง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 ไม่ต้องเล่นตั้งใจ บวชเพื่อเอาบุญไม่บวชเป็นเสียไป ตั้งใจ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา
ปาณาติปานา
เวรมณี
เวรมณี
อทินนาทานา
อทินนาทา
เวรมณี
เวรมณี
อาพรหมจาริโย
อัปรัง
เวรมณี
เวรมณี
มุสาวาทา
มุสาวาทา
เวรมณี
เวรมณี
สุราเมรยะ
สุราเมรยะ
มัชฌปมา
มัชฌป
ทัฏฐานา
ทัฏฐานา
เวรมณี
เวรมณี
วิกาลโภชนา
วิกาล
เวรมณี
เวรมณี
นัจจคีตา
นัจจคีตา
วาทิตา
วาทิตา
วิโสกทัสสนา
วิสุทธลักขณ
เวรมณี
เวรมณี
มาราคันธะ
มาราคันธะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันนะ
วิภูสนฐานา
วิโชสนะ
เวรมณี
เวรมณี
อุจจาสยนะ
อุชาสยนะ
มหาสยนา
มหาสยนะ
เวรมณี
เวรมณี
ชาตรูปะ
ชาตาโล
รัชตะ
รัชตะ
ปฏิคหานา
ปฏิลักขณ
เวรมณี
เวรมณี
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทา
สมาธิยามิ
สัทธานิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สัพพานิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สัพพานิยามิ
กราบสามครั้ง